ช่อง Kiwi by Family บ้านเฮากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบ้านหลังน้อยน่ารักอีกแบบหนึ่งเนาะ มีท่านผู้ชมขอมาก็จัดให้จ้า บ้านหลังนี้ก็มีขนาดส่ำกันกับบ้านก่อนหน้านี้ที่พาท่านผู้ชมชมไปแล้ว มีขนาด สามคูณสี่ เมตร อยู่ในราคา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่ากันกับบ้านหลังที่แล้วก่อนหน้านี้ที่ลงไปให้เบิ่งแล้วเนาะ แต่ว่าหลังนี้ ด้านหน้าระเบียงจะมีม้านั่ง แล้วก็บ่มีประตูไว้สำหรับต่อเติมด้านหลัง สำหรับคลิปก่อนหน้านี้ก็จะมีระเบียงด้านหน้าบ่มีม้านั่ง แต่ว่ามีประตูต่อเติมด้านหลัง ก็จะมีความแตกต่างกันเนาะ กับตามลูกค้าสั่งล่ะจ้า บ้านหลังนี้ก็คือลูกค้าลุงหารสั่งทำเนาะ สั่งทำออกแบบแบบนี้ ทางร้านลุงหารก็จัดให้ นั่นล่ะจ้า ถัดไปนั่นก็คือขนาดเท่ากัน บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านทรงเตี้ยบ่มีเหล็กฉากยึดพื้นให้เนาะ มีเสาทั้งเบิดหกต้น บันไดบ้านหลังนี้จะขึ้นด้านข้างบ้าน บ้านก่อนหน้านี้จะขึ้นด้านหน้าบ้านสำหรับบันได นั่นล่ะจ้า ข้างๆกันไปนั่นจะขึ้นด้านหน้า แต่ว่าหลังนี้จะขึ้นด้านข้าง การจัดส่งบ้านทางร้านลุงหารก็ส่งทั่วไทย ส่งฟรีในภาคอีสาน ภาคอื่นๆก็แนะนำคุยกับทางร้านโดยตรงเนาะจ้าเนาะ จะได้คุยรายละเอียด กับทางร้านได้โดยตรงและชัดเจนมากกว่า บ้านลุงหารก็สั่งทำได้ ออกแบบได้ ปรับได้ แก้ได้ ทรงเตี้ยอยากให้เป็นทรงสูง ทรงสูงอยากให้เป็นทรงเตี้ยก็ได้เบิด เสาไม้หรือว่าเสาปูนก็สั่งได้เบิดจ้า ชมรอบๆแล้วก็ขึ้นไปชมบนโตบ้านกันเลยจ้า ด้านหน้าบันไดก็มีประตูไว้สำหรับเปิดปิด บันไดก็สามขั้นเนาะ ขึ้นมาก็จะเจอระเบียงด้านหน้า มีขนาดหนึ่งเมตร สามคูณหนึ่งเมตร พร้อมม้านั่ง ม้านั่ง สามเมตรกับม้านั่งหนึ่งเมตร ฝ้าของบ้านหลังนี้ก็จะบุด้วยยิปซัม เป็นฝ้ายิปซัม นี่ล่ะจ้า ลงสีเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นด้านหน้าทางเข้าห้อง ก็จะมีแค่หนึ่งห้องนอนเนาะ ไม่มีประตูด้านหลัง สำหรับไผอยากเฮ็ดห้องน้ำก็น่าจะเป็นห้องน้ำแยกต่างหาก อันนี้ก็คือเป็นบ้านลูกค้าสั่งทำ สงสัยลูกค้าก็สิเฮ็ดห้องน้ำต่างหากเนาะ เอาแต่ตัวบ้านไปวาง เปิดประตูด้านหน้าบ้านเข้ามาก็จะเจอห้องนอน มีขนาด สามคูณสาม เมตร กว้างขวางสวยงามเลยจ้า ภายในห้องนี่ก็มีหน้าต่างทั้งเบิดสามชุด เป็นประตูบานเลื่อน หน้าต่างบานเลื่อน ฝ้าก็เป็นฝ้าบุด้วยไม้อัด เป็นฝ้าหลุมเนาะ สายไฟก็เดินไว้ให้เรียบร้อย ในส่วนของผนังบ้านนี่ยังบ่ได้บุผนังเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะ บ้านที่ยังบ่ได้บุผนังก็จะมองเห็นตรงของบ้าน ตรงของบ้านก็ถี่ดีจ้า ถ้าบุผนังก็จะดูเรียบร้อยไปอีกแบบหนึ่ง สวยงาม ยังบ่ได้บุก็งามคือกันจ้า ลงสีนี่ก็คือเงางามดี งามไปคนละแบบ แต่ว่าบุผนังนี่ก็คือเหมาะกับการติดแอร์ เพราะว่าแอร์ก็จะได้เก็บความเย็นได้ดีกว่า นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องเนาะ ไม้เก่าไม้พื้นนี่สวยงามแนบชิดดีจ้าสำหรับไม้เก่า ถ้าเราเอาไม้ใหม่มาเฮ็ดนี่ ไม้มันจะห่าง พื้นก็ดูบ่สวยงาม ไม้พื้นนี่เหมาะ เหมาะต้องเอาไม้เก่ามาเฮ็ดจั่งสิ จั่งสิแนบชิดสวยงาม ราคาของบ้านก็พร้อมติดตั้งฟรี กระจกก็ติดตอนส่งมอบบ้านเนาะ เพราะว่าถ้าติดไว้เลยอาจจะแตกตอนขณะขนส่ง ก็เลยต้องติดตอนส่งมอบ สำหรับท่านผู้ชมหรือลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อทางร้านโดยตรงเนาะจ้ะเนาะ ตามนามบัตรท้ายคลิป เบิ่งจบคลิปก็จะมีนามบัตรไว้ให้ หรือว่าอยากไปเบิ่งรายละเอียดของบ้านที่อยู่เบอร์โทรแบบละเอียด กดชื่อคลิป สังเกตใต้คลิป ก็จะมีรายละเอียดดังกล่าวที่เว้ามาเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจช่องของเราเนาะจ้า ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ร่ำๆรวยๆ ได้บ้านสมใจ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า